Yeah, I love this one.
You love this one.
Yeah, because it's small, I love the size, the small size. สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่พี่ใบพามาดูรถนะคะ อันนี้รถใหม่ป้ายแดงนั่นเพื่อน จะซื้อรถใหม่นะคะนี่เนาะมีป้ายแดงนั่นเพื่อน
And it's
ไม่มี
sporty looking, you know. It's got a
เย่ นี่นะคะ ไม่มีป้ายเนาะเพราะว่ามันเป็นรถใหม่เนาะเพื่อนของซูซูกินะคะเพื่อนเนาะอันนี้อยู่ที่20,000 นะคะเพื่อน 20,000 ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ200,000เนาะ
It's only got a small engine.
เออ small engine นะคะ
At one point, ours is 1.2.4 liters.
นี่ Yeah, yes.
This is 1.2.
อันนี้เนาะเพื่อนๆพี่ปายอยากได้แบบคันแบบนี้นะคะเพื่อนมันเล็กกระทัดรัดเนาะเพราะว่าโรงรถมันเล็กเรื่องของเรื่องคือโรงรถมันเล็กนะคะเพื่อนเลยก็เลยอยากจะได้รถคันเล็กแต่ว่าสูงเนาะเพื่อนเออนี่อยู่ที่200,000 บาทนั่นเพื่อนเนาะเงินสดนะพี่บายจะซื้อเงินสดนอนเพื่อนเนาะนี่สีแดงนั่นเพื่อน จะถูกหรือแพงขอแดงไว้ก่อนนั่นเพื่อน อันนี้มาดูเฉยๆนะยังไม่ได้ซื้อเนาะเพื่อนเออ นี่เนาะ How much with that one?
Hey?
The brown one?
I don't know. I think they're about 28.
นี่คันนี้ก็สวยเนอะเพื่อนเห็นปะแต่ว่ามันกว้างเพื่อน เรื่องของเรื่อง อันนี้อยู่ที่28,000 เหรียญนั้นเพื่อนก็ เกือบ900,000เกือบ700,000แสน700,000กว่านั่นเพื่อนเงินสดนะท่านเนี่ยเนาะเพื่อนๆเออ แต่ว่ามันกว้างพี่ใบไม่อยากได้รถใหญ่รถกว้างนอนเพื่อน เพราะว่ามันเข้าโรงรถยากเพื่อน เออ นี่เนาะแต่สวย
This only uses by. But it's not so much, not so good on the highway, you know.
เนี่ยไหนวะอันนี้นั่นเพื่อนเนาะfuel
Huh?
consumption นะคะเพื่อนมันประหยัดน้ำมันนะเพื่อนเออ เนี่ยพี่ใบอยากได้แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าขับตามไฮเวย์มันก็ไม่ดีไม่ดีมากสำหรับไฮเวย์ที่ระยะทางไกลๆนอนเพื่อน เพราะว่ามัน engine เล็กนอนเพื่อน เออ แต่ว่ามันดีสำหรับใช้ในเมือง อยู่ในเมืองตามแถวแถวเมืองนี่นั่นเพื่อน เออ200,000เอ้ไม่ใช่200,000 600,000นอนเพื่อน 600,000ก็แพงแล้วนั่นเพื่อนสำหรับเงินสด ถ้ารวมทั้งหมดแล้ว
Is that one over there?
The black one.
The same as the brown one.
We go to have a look at that one, the black one.
Yeah.
โอเค เดี๋ยวจะไปดูคันสีดำอีกคันหนึ่งนะเพื่อน รถที่นี่นะคะ ถ้ารถสีแบบนี้นะ สีเนี่ย มันแพงที่สีด้วยนั่นเพื่อน เออ นี่เนาะ คันนี้อยู่ที่600,000นะคะ คันนี้อยู่700,000นะ สีนี้นั่นเพื่อนเนาะ เออ แต่คันนี้มันใหญ่ไปเนาะเพื่อน ความกว้างนะเออ ความกว้างนะ ความกว้างของรถ